สวัสดีค่ะ
สวัสดีคือเก่า
ค่ะท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกทุกท่านเนาะค่ะ
สวัสดีตำกัน
สวัสดีตำกันนะคะท่านผู้ชมมื้อนี้มาพ้อน้องน้ำกับพี่ปูอีกคือเก่าเนาะค่ะ ผู้ลางคน โอ้ยพ้อสองคนนี้อีกแล้ว อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าพี่ปูมี FC บอกว่าพี่ปูนี่เว้าดี
แหม เว้าดี
บ่แม่นเว้าดีที่แบบว่าเว้ายามแบบบอกกล่าวศาลอิหยังซี้แหมค่ะ
โอ้ เว้าธรรมดานี่แหละครับ ขอบคุณมากครับ
เพิ่นบอกว่าพี่ปูเว้าดีเนาะค่ะ
แม่นบ่
เออ บอกกล่าวอิหยังซี้เนาะค่ะ มื้อนี้ค่ะท่านผู้ชม มาอยู่
บริเวณวัด
อยู่วัดบ้านลำโกนเนาะค่ะ ครับ ท่านผู้ชม มานี่อยู่ทางหลังนี่เป็นต้นตะเคียนเด้อค่ะท่านผู้ชม เป็นต้นตะเคียน เจ้าแม่ตะเคียนเนาะ
แม่นเนาะครับเนาะ
เจ้าแม่ตะเคียนวัดบ้านลำโกนกันแล้วกันเนาะค่ะท่านผู้ชม หม่องนี้นี่คุ้นๆอยู่คือจั่งพ่อทองแลเคยมา แต่ว่าน้องน้ำเพิ่งมาเทื่อแรก พี่ปูเคยมาบ่
บ่ พี่มาจัดงานอยู่วัดนี่ตลอด พี่บ่เคยมาจักเทื่อ
โอ้
บารมีบ่ทันฮอดเพิ่น
เนาะค่ะท่านผู้ชม แล้วก็อยู่ทางนั้นนี่สิเป็น
บุญหลายสายยาว เป็นนี่เป็นวังพญานาค วังนาคินเพิ่นข้างหลังก็สิโอเคอยู่
เป็นเมรุ แล้วก็ทางหลังก็สิเป็นหม่องพญานาคอีหยังเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
มื้อนี้สิมาขอกับเจ้าแม่ตะเคียนกันแล้วกันเนาะค่ะ มาขอกับต้นตะเคียนเนาะ พี่ปู ให้พี่ปูลูบแป้ง
โอเค
ลูบแป้ง เดี๋ยวน้องน้ำสิขอเลขธูปเนาะค่ะท่านผู้ชม ไป บ่แล้วก็กลับกล้องไปเมืองบริเวณรอบๆนำกันเนาะค่ะ ไป นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทะเบียนรถนะคะ 5153เนาะค่ะ ตรงนี้นี่เพิ่งมาเทื่อแรกแต่ว่าคือจังพอท้องแลเพิ่นเคยมานี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เจ้าแม่ตะเคียนเนาะค่ะ พุ่น
รู้แต่เข้ามาตลอดนะมีคนขอเลข
เออแม่นบ่
แม่น
เดี๋ยวไปส่องบริเวณรอบๆส่องหมองต้นตะเคียนป๊าดพี่ปูต้นตะเคียนใหญ่เลยเดี๋ยวนี้เนาะ
แม่น ด้านหลังก็จะเป็นวังพญานาควังนี้หยังเพิ่น มีสระข้างหลังเอาเพิ่นขึ้นมาอยู่โฮม
เนาะค่ะ พุ่น เป็นวังพญานาคพะนะพี่ปูว่าด้านหลังเนาะค่ะ อันนี้ก็ป๊าดต้นใหญ่เลยค่ะท่านผู้ชม พุ่นมีสุดไทยสุดนี่ เจ้าแม่ตะเคียน วัดบ้านลำโกนก็แล้วกันเนาะค่ะน้องน้ำสิเอิ้นว่าจั่งซี้ก็แล้วกัน บ่รู้เพิ่นมีชื่อบ่ เนาะค่ะ บ่รู้ว่าเพิ่นมีชื่อบ่ แต่ว่าก็สิเอิ้นเจ้าแม่ตะเคียนเนาะเจ้าแม่เนาะ ต้นตะเคียนค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าหม้องนี้นี่ มีคนมาขอโชคขอลาภขอเลขอยู่แม่นบ่
มีตลอดเพิ่นเห็นพวก
มีตลอดเนาะค่ะ
ฝาพวกชุดพวกอีหยังอะเต็มเลย
นี่ ชุดไทยชุดนี่ก็เต็มอยู่ท่านผู้ชม เพิ่นก็มีโฮมมีหยังอยู่ดีเนาะ นี่ล่ะค่ะเดี๋ยวสิพามาขอโชคขอลาภกับเพิ่นเบิ่งเนาะว่าเพิ่นสิ ให้บ่เนาะค่ะ ของงวดวันที่16เมษายน2568นี้เนาะค่ะท่านผู้ชม มาขอนำกันค่ะท่านผู้ชมเด้อ จมปากจมคออยู่ทางบ้านก็ได้ เนาะค่ะ โอ้ต้นใหญ่ค่ะท่านผู้ชมต้นใหญ่ ต้นใหญ่ ไป เนาะพี่ปู เดี๋ยว มาเตรียมของกราบไหว้ไปนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะพี่ปูก็สิเตรียมของกราบไหว้
เพิ่นเป็นเจ้าแม่ผู้เก่งกล้าเด้อนี่
หืม เอามีรูปเพิ่นพร้อมบ่
ใช่
โอ้เจ้าแม่ตะเคียน
เจ้าแม่ตะเคียนผู้
เดี๋ยวเด้อท่านผู้ชมถอดเกิบก่อน นี่เดี๋ยวรูปเพิ่น
แม่น
รูปปั้นเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชม
หมด
ใส่โอ้ โอ้หมด นี่ เจ้าแม่ตะเคียนเนาะค่ะ เหมือนเพิ่นเป็น นั่นคือจะมีดาบอยู่ข้างหลังนำเนาะเพิ่นเหมือนคือจังเพิ่นเป็นนักรบเนาะพี่ปูเนาะ
แม่น ครับ แม่น
เนาะค่ะท่านผู้ชมไป พอแล้วก็ไปเตรียมของกราบไหว้นำกันเนาะค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะท่านผู้ชม ไปถามพระ
แม่นครับ
เมื่อกี้เนาะค่ะ เห็นเพิ่นนั่งฟันฟืนปอกๆอยู่นี่เนาะค่ะ อันเพิ่นชื่อว่า
เจ้าแม่เจ็ดนาง
เจ้าแม่เจ็ดนางเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ต้นตะเคียนเจ้าแม่เจ็ดนาง
เจ้าแม่เจ็ดนาง
เจ้าก็มาเตรียมของกราบไหว้นำกัน โอ้ย แดดส่องพอดีค่ะท่านผู้ชม
มื้อนี้กะสิมาหาเพิ่นกะสิมาเอาเลขธูปเนาะ เลขธูปกับเลขเอาฝากไว้นำเพิ่นนี่ล่ะ หอมเตยครับ เพิ่นว่าเพิ่นมักสวยมักงามก็ได้ดอกไม้สีออกแดงๆส้มๆมาให้เพิ่น เพื่อความสวยงาม
แป้ง ลูบแป้ง เอาบ่นี่ เลือกแต่นะ
เอา เอา
เลือกแบบ ต้องค่ะท่านผู้ชม โอ้ กับ โอ้ย ลม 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 ขยะ เทียน เจ้าแม่เจ็ดนางนะคะ เทียนกะฮ้อน เทียนกะฮ้อน คนกะฮ้อนท่านผู้ชม แดง เดี๋ยวน้องน้ำสิขอเลขธูปนำเด้อ
โอ้ กระถางธูปเพิ่นอยู่ไกลเนาะ
นั่นน้ำตาเทียนหย่อยใส่กางเกงเหรอท่านผู้ชม เอาไปซัก จุดเลยเนาะ
จุดเลย อันนี้คือล่มเลย
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม มากราบมาไหว้บอกกล่าว
เจ้าแม่เจ็ดนาง
เจ้าแม่เจ็ดนางนำกัน สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ มื้อนี้ผู้ข้ามาขอพรนำเจ้าแม่เจ็ดนางเจ้าแม่ตะเคียนทองสิบบ้านซาหาบ้านลือเนาะน้องน้ำเนาะเพื่อเป็นแนวทางมาลูกหลานนี่มาขอเลขธูปกับสิลูบแป้ง
แม่น
แม่นคนสาคนลือนี่ เห็นบริวารเพิ่นเต็มแต่ว่าชุดไทยเพิ่นมักสวยมักงามเจ้าแม่เจ็ดนางเพิ่นเป็นผู้เก่งกาจเด้เพิ่นเป็นผู้ยิ่งถือดาบเพื่อจะต่อสู้เพื่อปกป้องโขงเขตนี้เว้ามาแล้วขนคิงลุก
แสดงว่าเพิ่นมาตองแล้วพี่
แม่นเว้ามาแล้วขนคิงลุก เจ้าแม่เจ็ดนาง ผู้ลือโฉม ผู้สวยสดงดงาม ลูกหลานบ่ได้ความได้กาย ลูกหลานอ่อนน้อมถ่อมตนแนวใดวาจาใดบ่ถูกต้อง ลูกหลานก็ขอโทษขออภัยเด้อเจ้าแม่เจ็ดนางก็ได้มื้อนี้ลูกหลานมาขอเลขนำเจ้าแม่เจ็ดนางให้เลขเข้าตรงๆงวดวันที่ 16 เมษายน 2568 ทั้งเลขธูปและก็เลขแป้งเด้อเจ้าแม่เนาะสาธุ เครื่องเซ่นไหว้ขนมนมเนยมีฮอดน้ำแดงน้ำหวานเด้อเจ้าแม่เอ้ยมาโจมหับรับเอาเด้อ
สาธุ เทิงฮ้อน เลขธูปก็จุดไว้แล้ว
ครับ
บัดพี่ปูก็ไปลูบแป้ง
รอเลขธูปก่อนหรือจะไปลูบแป้งถ่าเพราะว่า
พี่ปูไปลูบไว้เลย
เนาะหรือว่าจะคอยไปเพราะว่าหยังซึ่งผมบ่เคยมา
เพราะว่า ลูบไว้แล้วก็ต้องท่าอีกคราวหนึ่ง
ครับ
เลขจั่งสิขึ้นจั่งซี้นะ
โดยบริเวณทั่วไปคือเป็นวัดวัดเพิ่นเป็นวัดใหญ่เด้อครับ
แม่นค่ะ
ซึ่ง เจ้าแม่ตะเคียนแล้วข้างหลังเพิ่นสิเป็นวังมีรูปพญานาคเป็นน้ำแล้วด้วยความเชื่อว่าพญานาควัดพญานาคเนี่ยเพิ่นมีหลายหลายหลายตน ซึ่งก็ยังสิมีรูปจำลองเพิ่นเป็น
อืม
พญาคือปู่พญานาคล้วนแล้วก็ ตัวผมเองนี่ ผมก็นับถือองค์ปู่พญานาคผมจะนับถือพญานาคสีออกไปทางเขียวดำ
อืม
ผมเป็นคนธาตุอ่อนผมเกิดวันจันทร์
ค่ะ
ครับ นี่ซึ่งเจ้าแม่ตะเคียนเพิ่นสิมาอยู่ในฮ่มในเงาเพิ่นก็สิมาเผยแผ่บารมีให้พวกเรานี่ทุกคนนี่ FC ว่า เจ้าแม่ตะเคียนนี่เพิ่นเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงสวยแข็งแกร่งเป็นผู้หญิงถือดาบครับ
แม่นค่ะท่านผู้ชม
ครับเพราะว่า บ่รู้ว่าเพิ่นเอาขึ้นมาจากไสแต่เป็นต้นตะเคียนที่ใหญ่มาก
แม่นใหญ่ต้นใหญ่แรงเด้ท่านผู้ชม
กิ่งก้านสาขานี่แตก เพื่อหมายถึงตะกี้นี่เพิ่นสิปกคลุมและเพื่อความอุดมสมบูรณ์ มีกิ่งก้านสาขาเพื่อเป็นที่อยู่ของนกหนูปูปีก
อืม
ครับเจ้าแม่ตะเคียนซึ่งบ่รู้ประวัติเพิ่นเนาะว่าเพิ่นเอามาจากไสแต่ว่าตามที่ผมได้ไปสอบถามมึงกับหลวงพ่อหลวงพ่อบอกว่าชื่อเจ้าแม่ตะเคียนเจ็ดนาง
แม่นค่ะ อืม แม่นค่ะเจ้าแม่
ครับ
เจ็ดนางเอาจั่งซี้เดี๋ยวกลับไปลูบแป้งนำกันนี่ล่ะเดี๋ยวเอากล้องไปส่อง
ครับ สาธุ
ตอนพี่ปูลูบแป้งนำเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งเลขธูปนำกันเนาะค่ะไปค่ะ ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม พี่ปูเพิ่นได้แป้งถือไปแล้ว ให้เพิ่นลูบ
เอาเนินนี่โลด
นี่ห้อยคนมาลูบแป้งเด้นี่
แม่น เพิ่นขึ้นบ่ยากเดะคันเพิ่นสิให้ ทาแป้งทาน้ำอบน้ำหอมให้เพิ่น ฮอยคนกลับมาอยู่บ่เซาเด้อครับ อันนี้เลขสิขึ้นละ
เนาะค่ะกับปล่อยไว้ก่อน
รอสักพักหนึ่ง เพราะว่า
โอเค เดี๋ยวค่อยมาส่องเมืองเนาะพี่ปูเนาะ
แม่นสา ธุให้ออกสามตัวตรงเด้อเจ้าแม่เจ็ดนางก็ได้ถ้าลูกหลาน
สาธุ
FC เพิ่นถูกหลายเจ้าแม่ก็สิได้บริวารได้ชุดถอกชุดไทยเนาะได้
แม่นค่ะ
ชุดสวยงามบ่ว่าสิเป็นน้ำอบน้ำหอมเด้อเจ้าแม่เจ็ดนางเอ้ยสาธุ
ไป เนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวจัง มาส่องเมืองนำกันว่าได้ตัวใด เลขธูปเดี๋ยวน้องน้ำย่างไปเบิ่งเลขธูปก่อนไหม้เบิดไป เลขธูปไหม้บ่ทันเบิด ไหม้สองโตแล้วค่ะท่านผู้ชม เลขธูป กล้องก็ฮ้อน 04ค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นตัวสุดท้ายนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชม ตัวสุดท้ายมาลุ้นนำกันเนาะค่ะว่าสิได้เป็นตัวใด ถืกโตมักโต ตรงไปตรงกับ FC บ่ไปตรงกับเลขในใจเลขความฝันท่านผู้ชมบ่เนาะค่ะท่านผู้ชม ของงวดประจำวันที่16เมษายน2568นี้เนาะค่ะ หอมใบเตย สิไหม้เบิดแล้วท่านผู้ชม ควรแล้วบัดนี้ เลขธูปเนาะค่ะท่านผู้ชม ไหม้เบิดแล้ว 047 นะคะท่านผู้ชม 047 หรือว่า 041 เนาะค่ะท่านผู้ชม 047 หรือว่า 041 ก็ได้นะคะ สำหรับตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะคะท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
ครับ
ตามนั้น
โอ้อยู่ข้างในก็มีศาลอีกบ่ครับ
ไป ดอนพุตา
อ๋อ
โอ้
หลวงพ่อเพิ่นบอกว่าอยู่ในดอนมีต้นตะเคียนอีกต้นหนึ่งว่าซั่นแต่ว่าเลขขึ้นแล้วเด้ครับนี่
เนาะค่ะ ฮะ
นี่
ไปส่องเลข
อันใดก่อครับ ลูกสาวหลาเพิ่นไปเกิดแล้วติครับ
ว่าจังสัน
อันนี้เพิ่นเอาขึ้นมาจากไสเนาะครับ อ๋อ
อยู่ดอน
น้องน้ำนี่เป็นเลขเด้ แต่ว่าพี่เห็นเลขเป็นเลข61บ่รู้ว่า FC เพิ่นสิเห็นเป็นหยังเด้อ
อ่ะท่านผู้ชมค่ะ มาเมืองหมองรูปแปลงน้ำกัน
นี่6นี่1เป็น61 2ตัวขึ้น2ตัว หรือว่าน้องน้ำเห็นเป็นหยังครับ
เดี๋ยวเมืองก่อนนะคะ ก็เมืองได้หลายแบบเนาะค่ะท่านผู้ชม
แม่นครับ
แต่ละคนเห็นบ่คือกัน น้องน้ำเห็นเป็น 38 นี่ 3 นี่ 8 เนาะค่ะท่านผู้ชม
อันนี้ซี้ให้ท่านผู้ชมมึง
เอาเห็นเป็น เพิ่นสิบ่ว่าเฮาเขียนเอาบ่
บ่เฮาก็ซี้ให้เพิ่นมึงว่าตรงนี้ก็แล้วแต่เพิ่น แต่ผมกับน้องน้ำก็เห็นเป็นคนละโต
น้องน้ำเห็นเป็น 538 เนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
นี่ มีเลข 5 เลข 3 เลข 8 อยู่จุ่มเดียวกันนี่แหละ แต่ว่า 38 นี่เห็นชัด นี่ 3 นี่ 8 538 เนาะค่ะท่านผู้ชม พี่ปูเห็นเป็น 61
แม่นครับตัวใหญ่ๆเลย
นี่ 61 เนาะค่ะ
หนึ่งเลย
พี่ปูเห็นเป็น 61 นะคะ เดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขไว้ให้เด้อค่ะ หรือว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดก็ลองคอมเมนต์มาเมืองเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
เจ้าแม่ตะเคียนเจ็ดนางว่าซั่นแต่ว่าลูกสาวเพิ่นไปเกิดแล้วเพิ่นมาแม่กับลูก
แม่นค่ะ เจ้าแม่ตะเคียนเจ็ดนาง
ครับ หลวงพ่อบอกว่าลูกสาวเขาไปเกิดแล้ว
ลูกสาวหลาเพิ่นไปเกิดแล้ว
แม่นครับ
เนาะค่ะเพิ่นบอก
แม่นบ่ครับ
เนาะค่ะท่านผู้ชม พอท่องแหล่เคยมาวันได้แท้เนาะค่ะท่านผู้ชมอ่ะ
ไปทางคู่หนองนี่บ่ครับ
ดูนะคะดู
ฟังนี่หรือฟังพุ่นครับ
ผู้ใดเมืองบ่ท่านก็แคปไปเมืองเด้อค่ะ แคปไปซูมไปขยายเมืองนะคะ
ครับ
แคปหน้าจอไป
คือ แล้วก็นี่
ขยายดูไปซูมดูนะคะท่านผู้ชม
อันนี้จะเป็นยันต์เด้สังเกตดีๆเป็นยันต์แล้วก็เป็นรูปพระซึ่งหลวงพ่อเพิ่นก็ได้มานิมนต์ขึ้นจากน้ำเพื่อเอามาไว้
อันนี้เป็นยันต์เด้อค่ะนี่
ครับนี่เป็นรูปยันต์นะ อันนี้จะเป็นรูปพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ค่ะ
คือเพิ่นก็นิมนต์ขึ้นมาเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ครับไม้ตะเคียน
อ่านว่าอีหยังนี่ ปูรวยบ่คือหยัง
อ่านบ่ออกครับ
เนาะค่ะ เอาตามนั่นเนาะค่ะ กับหมองรูปแป้งขอเลขเจ้าแม่ตะเคียนเจ็ดนาง
ครับ เพื่อเป็นแนวทางให้ FC ครับ
แม่นค่ะ พี่ปูมีความรู้สึกเป็นจังใด
มีความรู้สึกอะเพิ่นยังอยู่เดะเพิ่นเป็นผู้หญิงเก่งกาจเป็นผู้หญิงที่สวยเป็นผู้หญิงที่แข็งแรง เปรียบเสมือนต้นของเพิ่นนี่กิ่งก้านสาขาเพื่อปกคลุมนั่นล่ะคือผมบอกไว้แต่ต้นที่ว่า เป็นไม้ที่อาถรรพ์เป็นไม้ที่ศักดิ์สิทธิ์
เนาะค่ะ
เฮาเคารพบูชาแล้วก็หลวงพ่อบอกว่ามีอีกต้นหนึ่งเดะ
เดี๋ยวเราต้อง
แต่ว่าสไว้คลิปหน้า
แม่นค่ะจังไป
เอาคลิปนี้เอาเจ้าแม่เจ็ดนางก่อน
แม่นค่ะท่านผู้ชม
คือเฮาสิพาไป หาทุกหม่องเพื่อให้แนวทางให้ FC ครับ เพื่อเป็นแนวทาง เพื่อตัวเลข เพื่อให้ FC ทุกคนนี่ได้เห็นหันเห็นหนีจังซี่นะครับ
แม่นเนาะค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่าเป็นไม้ที่สวยเป็นไม้ที่ต้นใหญ่ครับผม
ตามนั้น
ซึ่งคนมาบ่ขาดสายนะ
แม่น อืม
บริวารเพิ่น
โอ้ยมีฮอดผ้าขาวม้า
แม่นครับ
ผ้าเจ็ดสี
เพื่อความสวยความงาม คือเจ้าแม่ตะเคียนเขาเป็นคำว่าเจ้าแม่เนาะ เป็นคนที่รักสวยรักงาม
แม่นค่ะ
ถ้าเลขเขาเนาะ
เลขธูป
เจ้าแม่
ก็ได้เบิ่งแล้ว
FC ก็สิเอาน้ำอบน้ำหอมมาสรง
แม่น
มาชำระล้างเพื่อเดือนหาเป็นเทศกาลสงกรานต์
เนาะค่ะท่านผู้ชมเบิ่งเลขธูปแล้วไป
ครับผมเป็นเจ้าแม่เจ็ดนาง
สิว่าบ่บอกไปเบิ่งเด้อ
เลขธูปบ่ครับก็
แม่น เลขธูปไหม้เบิดแล้วเด้ น้องน้ำส่องแล้ว
047
แม่น
โอ้เลขงามคัก
อืม เนาะค่ะท่านผู้ชม
แม่นครับ
เลขธูป อ่ะ นี่เด้อค่ะเลขธูป ตามนั้นนะคะท่านผู้ชมกับเจ้าแม่ตะเคียน7นาง เนาะค่ะ
เพิ่นยิ้มเลยว่ามีคนมาหาเพิ่นดีใจเด้ เพราะว่าเพิ่นก็คอยดูแลอยู่ในวัดนี่เขต วัดนี่
ตามนั้นเนาะพี่ปูเนาะก็สิได้
ครับ แม่น
ลาเจ้าแม่เพิ่นกลับเนาะค่ะแล้วก็ทางน้องน้ำพี่ปูก็สิได้ลาท่านผู้ชม FC กลับคือกันเอ้ยลาไปคือกันจังพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ ว่าเราสิไปศาลใดเนาะ
แม่นค่ะ
ครับผมโปรดติดตามตอนต่อไป
ค่ะกะ แม่นค่ะท่านผู้ชมกะขอบพระคุณทุกๆท่านเนาะค่ะที่กดไลค์กดแชร์ ให้ทางช่องทางทีมงานเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชม FC ทุกๆท่านไปก่อนขอให้โชคดี ปังๆค่ะงวดนี้สวัสดีค่ะ